โย่กลับมาอีกครั้งหนึ่งสวัสดีนะครับ เพื่อนๆ YouTube และนักลงทุนในคริปโตทุกท่าน เดี๋ยววันนี้ Crypto Dude จะพามารู้จักกับ Crypto Wallet ตัวหนึ่งที่เป็น gateway ของบล็อกเชนหลายๆ chain ซึ่งตัว Wallet ตัวเนี้ยมีชื่อว่า MetaMask เดี๋ยวจะเป็นไงไปดูกัน อ่าซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอแนะนำตัว MetaMask ก่อน MetaMask เนี่ยจะเป็น Crypto Wallet หรือว่าเป็นกระเป๋าตังค์คริปโตกระเป๋าตังค์หนึ่ง ซึ่งตัว MetaMask เนี่ยเขาเรียกตัวเองเป็น Gateway to Blockchain App คือเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นตัวกลางให้เราสามารถทำธุรกรรมบนโลกของบล็อกเชนได้ง่ายขึ้น ตัว MetaMask เนี่ยเราสามารถใช้ผูกกับ chain ได้หลาย ๆ chain อย่างเช่น chain ของ Ethereum หรือว่า chain ของ BSC หรือ Binance Smart Chain ซึ่งนอกจากนี้ครับ MetaMask ในระบบปฏิบัติการของ Windows เนี่ยเขายังมีฟังก์ชันที่เราสามารถใช้งานได้ง่ายๆ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่เรียกว่า extension ในตัวของ Google Chrome ตรงนี้ทำให้เราสามารถเรียกใช้ตัว MetaMask ได้ง่ายมากเวลาเราจะทำธุรกรรมทางการเงินในโลกของบล็อกเชน โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราลองไปสมัครกันดูดีกว่า ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราเข้ามาที่ตัวเว็บไซต์ของ metamask dot io เลย หลังจากเราเข้ามาที่หน้าต่างแรกเนี่ย ตัวเว็บไซต์เขาก็จะอธิบายบอกเกี่ยวกับตัว MetaMask ว่าเขาคือโปรแกรมอะไรสามารถทำอะไรได้บ้าง หลังจากนั้นให้เราเลื่อนมาที่ปุ่มดาวน์โหลดครับ กดคลิกเข้าไปที่คำว่าดาวน์โหลด อ่า ตรงนี้ผมจะสาธิตการติดตั้งดาวน์โหลดในตัวของ Google Chrome ให้ดูนะครับ ที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ว่ามันจะไปขึ้นในหน้าต่างของ extension ด้านบน ให้เรากด install MetaMask for Chrome ไปเลย หลังจากนั้นให้เรากด add to Chrome ครับ กด add extension หลังจากที่เราดาวน์โหลดติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปเขาจะให้เราสมัคร wallet ของเขาครับ โดยหน้าต่างนี้ให้เราคลิกคำว่า get start หลังจากนั้นถ้าเรายังไม่มีกระเป๋ากับเขาเนี่ย ให้เราคลิกคำว่า create a wallet ครับ ให้เรากดยอมรับโดยคลิกที่ปุ่มคำว่า I agree หลังจากนั้นเขาจะให้เราตั้ง password ขั้นต่ำแปดหลักนะครับ โอเค หลังจากตั้ง password เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เรากดคลิกถูกตรงช่องนี้ แล้วกด create ได้เลย หลังจากนั้นในหน้าต่างนี้เขาจะมีวิดีโอแนะนำในการเก็บกระเป๋าให้ปลอดภัยนะครับ ซึ่งหลังจากเราดูจบแล้วเนี่ย ให้เรากด next ได้เลย หลังจากนั้นให้เราจดตัวคีย์ตรงนี้ไว้ให้ดีครับ เป็นคีย์ในการกู้กระเป๋าของเรา แล้วให้เรากด next ไปเลย ในหน้าต่างนี้ให้เราเอาคีย์เมื่อกี้มาเรียงใส่ให้ถูกต้องตามที่เราได้มาครับ หลังจากเรียงเสร็จแล้วให้เรากดปุ่ม confirm Congratulation หน้าต่างนี้คือเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรากด All Done ไปนะครับ หลังจากเรากด All Done ไปแล้วเนี่ย เขาจะมีข่าวสารแจ้งบอกเราครับว่ามีอะไรอัปเดตใหม่ต่างๆ เกี่ยวกับตัวแอปพลิเคชันของตัว MetaMask นะครับ ให้เรากดปิดไปได้เลย โอเคครับ เท่านี้เราก็มีกระเป๋าของตัว MetaMask เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราสามารถโอนเหรียญคริปโตเข้ามาได้โดยคลิก Copy ที่คลิปบอร์ดด้านบนเนี่ยครับ ตัวเลข address ของเรา เพื่อเอาไปใช้งานจากตัวกระเป๋าอื่นๆ หรือว่าจากตัวเว็บ Exchange ต่างๆ ครับขั้นตอนต่อไปเนี่ย ผมจะสอนการเปิดใช้ตัว extension ของ MetaMask นะครับ โดยการที่เราเลื่อนไปที่ขวาบน ให้ชี้ตรงปุ่มที่มีสัญลักษณ์เหมือนจิ๊กซอว์ครับ มันจะขึ้นว่า extension ให้เรากดเข้าไปเลย หลังจากนั้นเนี่ยจะมีชื่อของตัว MetaMask เข้ามา ให้เรากด pin เอาไว้ก็ได้ครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานง่ายๆ อ่า หลังจากนั้นมันจะขึ้นมาที่แท็บเมนูด้านบนแล้ว เวลาใช้งานทำยังไง ให้เรากดที่ตัวรูปหมาป่าเนี่ยครับ MetaMask ซึ่งการใช้งานครั้งแรกเนี่ยเขาจะมีแจ้งข่าวสารมาครับว่ามีอะไรใหม่ หรือว่าเราจะ swap การใช้งานเนี่ยไปยังสมาร์ทโฟนก็ได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code ผ่านตรงนี้ครับ เมื่อเราอ่านข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดปิดไปเลย อ่าทีนี้เมนูการใช้งานต่างๆ ก็จะโชว์มาที่ด้านบนขวามือของทุกท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะอธิบายแต่ละเมนูให้ฟังนะครับ ซึ่งตัวด้านบนสุดเนี่ยที่เขียนว่า Ethereum Mainnet ตรงนี้จะเป็นการเลือก chain นะครับ เราสามารถ add chain อื่นๆเพิ่มเข้ามาได้ อย่างเช่น chain ของ บี เอส ซี หรือว่า Binance Smart Chain ไม่ว่าจะเป็น Testnet หรือ Mainnet เราก็สามารถ add เข้ามาตรงนี้ได้เลยครับ ตัวรูปสีๆด้านบนขวาสุด ตรงนี้จะเป็นเมนูการ setting นะครับ อย่างเช่นตัวชื่อของ Account หรือว่าการสร้าง Account ใหม่ หรือว่าจะ import Account จากที่อื่นเข้ามาใช้งานตรงนี้ รวมถึงการใช้งานกับการ connect hardware wallet ค่า setting ต่างๆ ก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยครับ หลังจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ย จะเห็นการยังไม่ connect ตรงนี้ก็คือหมายถึงว่าเรายังไม่ได้ connect กับตัวเว็บที่มีการผูกกับบล็อกเชนใดๆ ตัว Account ก็จะบอกชื่อ Account ของเรา แล้วก็ตัวเลขของ address ในการทำธุรกรรมทางการเงินในโลกคริปโตครับ ด้านล่างเขาก็จะบอกจำนวนของเหรียญที่เรามี ซึ่งตรงนี้เรา add ไว้แค่ Ethereum เป็นเหรียญเริ่มต้นที่เขา add มาให้เรา ตรงนี้ยังไม่ได้โอนเข้ามา มันจะขึ้นเป็นศูนย์ อี ที เอช อยู่แล้วครับ ก็คือเขาจะมีค่าสรุปให้ด้วยว่าถ้าเทียบเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยคือเท่าไหร่ หลังจากนั้นด้านล่างก็จะมีปุ่มการซื้อขาย การส่งเงินไปที่อื่น แล้วก็การ swap ซึ่งการ swap เนี่ยหมายถึงการที่เราแลกเปลี่ยนค่าเงินคริปโตเนี่ยจากเหรียญหนึ่งไปเป็นอีกเหรียญหนึ่งโดยที่ไม่ต้องผ่านค่าเงิน fiat หรือว่าค่าเงิน ยู เอส ดี ที อย่างเช่นถ้าเราต้องการที่จะ swap เหรียญของ อี ที เอช เนี่ยไปเป็นเหรียญ บี เอ็น บี เราก็สามารถแลกเปลี่ยนตรงนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องขายไปเป็นเงินบาทหรือว่าเงินดอลลาร์ก่อน หลังจากนั้นด้านล่างเขาจะมีโชว์ Asset ครับ ก็คือ Asset รวมของเหรียญ ซึ่งเราสามารถ add token เพิ่มได้จากปุ่มด้านล่างตรงนี้ ต่อไป Activity อ่าตรงนี้จะโชว์ Transaction History ทั้งหมด หรือว่าประวัติต่างๆ ในการทำธุรกรรมทางการเงินของเราอะครับ อย่างเช่นว่าเราโอนเงินจาก Binance มา MetaMask หลังจากนั้นเนี่ยเราโอนจาก MetaMask ไปจ่ายที่อื่น ตรงเนี้ยมันก็จะขึ้นโชว์ประวัติต่างๆของเราทั้งหมดเลย ว่ามัน success ไปหรือยัง หรือว่าตอนนี้ยังเป็น pending อยู่ เราก็สามารถตรวจเช็คได้ตรงหน้า activity ตรงนี้นะครับ โอเคครับ แล้วนี่คือการใช้งานทั้งหมดคร่าวๆของตัว MetaMask นะครับ ซึ่งถ้าใครมีปัญหาติดตรงไหนเนี่ย ก็สามารถถามกันมาได้ที่ใต้คอมเมนต์ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดการติดตามในคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ซึ่งไงในคลิปนี้ Crypto Dude ขอตัวก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ